ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้าเถิด ขอญาติทั้งหลาย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้า ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพ แห่งบุญกุศล ที่ได้บำเพ็ญแล้ว ในวันนี้ จงเป็นพลวปัจจัย เป็นนิสัยตามส่ง ให้เกิดปัญญาญาณ ทั้งชาตินี้และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเถิด ขอความผาสุก ความเจริญในธรรม จงมีแก่ทุกท่านเถิด
สาธุ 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 สาธุค่ะ สาธุบุญกับทุกคนนะคะที่อยู่จนถึงวินาทีสุดท้ายเมื่อกี้เหมือนไลฟ์มันจะหลุดไปนะคะ แต่ก็เวลคัมสำหรับ 5 คนที่เข้ามาอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่นภาจะทำพิธีเปิดบุญให้นะคะ ให้ทุกคนน้อมจิตรับคำอธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะสำหรับคนที่หลุดไปเมื่อกี้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เรามาเปิดบุญด้วยกัน ซึ่งจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการปฏิบัติในค่ำคืนนี้นะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ 9 แล้วนะคะ เมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้เราก็มีสวดพระมหาจักรพรรดิไปทั้งหมด 17 บทนะคะ ซึ่งคราวนี้เดี๋ยวจะพา คำอธิษฐานเปิดบุญนะคะ ทุกคนน้อมจิตแล้วก็หลับตานะคะ แล้วก็ถ้าช่วงไหนที่พี่นภาบอกว่าให้ตั้งนึกถึงชื่อตัวเองและคนที่เรารักก็ให้พูดตามเลยนะคะ ก็ให้อธิษฐานไว้เลย ข้าพเจ้าขออาราธนากระแสบารมีของคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ได้ดลบันดาลบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ขออำนาจแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จนบันดาลให้กระแสแห่งบุญกุศลที่เกิดจากการเจริญพุทธมนต์ การนั่งภาวนา และทุกบุญที่ข้าพเจ้าได้สร้างนี้ จงสำเร็จแก่ท่านเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ ศัตรูหมู่มาร บริวารทั้งหลาย รวมถึงสัพพเวสี ภูตผีปีศาจ ผีชั้นต่ำ ผีเชื้อโรคทุกประเภท ทั้งที่อยู่ภายใน ทั้งที่อยู่ภายนอกร่างกายของข้าพเจ้า และที่กำลังจะมาถึงตัวข้าพเจ้าในเร็วๆนี้ รวมทั้งจงสำเร็จแก่เทพดาประจำตัวข้าพเจ้า ครูบาอาจารย์ ปู่ฤาษีทั้ง108ตน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกพระองค์ที่ปกป้องคุ้มครองตัวข้าพเจ้า จงสำเร็จแก่เราภูตผีปีศาจ เปรตอสุรกาย ยักษ์ คนธรรพ์ นาคา ครุฑ กุมภัณฑ์ มาร กินรา เทวดา พรหม ทั้งที่ดีและไม่ดี ยมบาล ยมทูต เชื้อโรคไวรัส แบคทีเรีย จุลินทรีย์ สัตว์ที่เคยฆ่า ญาติที่เคยล่วงลับไปแล้ว นายเวรนายบุญ ทั้งที่อยู่ในตัวและรอบๆตัวของข้าพเจ้า ทั้งที่อยู่ในตัวและรอบๆตัวของ ให้ทุกคนระลึกถึงคนที่เราอยากจะแผ่บุญแบบกุศล เปิดบุญให้เขา เป็นชื่อพ่อแม่พี่น้องหรือใครก็ได้ที่ท่านต้องการจะช่วยเหลือให้ครบเลยนะคะ เดี๋ยวเพญนภาเว้นวรรคเว้นให้ทุกคนได้นึกถึงค่ะ และที่อยู่ที่บ้านข้าพเจ้า ที่ทำงานข้าพเจ้า และในทุกเส้นทางที่ข้าพเจ้าได้เดินทางไปมาในแต่ละที่ ขอให้พวกท่านทั้งหลาย จงได้รับซึ่งกระแสแห่งบุญนี้โดยทั่วถึงกัน เมื่อได้รับแล้ว ขอให้อนุโมทนาบุญร่วมกัน ขอให้พวกท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตอธิษฐาน นำผลบุญนี้ไปสู่ภพภูมิที่ดี และขอให้พวกท่านที่เป็นศัตรูในตัวข้าพเจ้า และร่างต่างๆที่ท่านอาศัยอยู่ จงได้กลับกลายมาเป็นมิตร คอยคุ้มครองป้องกันผองภัย บันดาลให้ข้าพเจ้าและพวกเขามีสุขภาพที่แข็งแรง เป็นคนดีมีศีลมีธรรม อธิษฐานตามที่ต้องการได้เลยค่ะ และในวันนี้ ข้าพเจ้าจะขอเปิดบุญให้พวกท่านได้รับกันโดยทั่วถึง ดังนั้นตลอดทั้งวันนี้ หากบุญใดจะเกิดขึ้นกับข้าพเจ้า ไม่ว่าทางกายวาจาหรือใจก็ตาม ขออำนาจบุญพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ได้ส่งกระแสบุญที่จะบังเกิดขึ้น ส่งถึงพวกท่านอย่างทั่วถึงกัน โดยขอให้พวกท่าน แบ่งสายการเข้ารับบุญดังนี้ ภูตผีปีศาจเปรตอสุรกายยักษ์เข้ามารับบุญทางเบื้องล่างของข้าพเจ้า โดยขอให้มาเป็นแถว แถวใครแถวมันไม่แย่งกัน คนธรรพ์นาคาครุฑกุมภัณฑ์มาร เงือกกินราเข้ามารับบุญทางเบื้องซ้ายของข้าพเจ้า โดยขอให้มาเป็นแถวแถวใครแถวมันไม่แย่งกัน สัตว์ที่เคยฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียไวรัส และจุลินทรีย์เข้ามารับบุญเบื้องขวาของข้าพเจ้า โดยขอให้มาเป็นแถวใครแถวมันไม่แย่งกัน ญาติที่ล่วงลับเข้ามารับบุญเบื้องหลังของข้าพเจ้า โดยขอให้มาเป็นแถวแถวใครแถวมันไม่แย่งกัน นายบุญนายเวรเข้ามารับบุญเบื้องหน้าของข้าพเจ้า โดยขอให้มาเป็นแถวแถวใครแถวมันไม่แย่งกัน เทวดาพรหมทั้งที่ดีและไม่ดี ยมบาลยมทูตเข้ามารับบุญเบื้องบนของข้าพเจ้า โดยขอให้มาเป็นแถวแถวใครแถวมันไม่แย่งกัน เมื่อได้รับบุญกันแล้วขอให้ท่านจดจำสัญญาแห่งบุญเหล่านี้ไว้ แล้วบอกต่อๆกันไป เพื่อให้ทราบกฎในการเข้ารับบุญจากข้าพเจ้านี้ และขอให้ท่านได้โมทนาบุญร่วมกัน รวมทั้งตั้งจิตอธิษฐานนำผลบุญนี้นำพาพวกท่านไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น สิ่งลี้ลับใดรับบุญได้แล้วก็ขอให้ตั้งจิตรับบุญที่เกิดขึ้นนี้ แต่หากสิ่งลี้ลับใดที่ไม่สามารถรับบุญได้ในทันที ก็ขอบุญนี้จงแปลงเป็นอาหารถึงแก่พวกท่าน ให้ได้รับทั่วถึงกัน และเมื่อรับบุญแล้ว จงทำงานเพื่อเป็นการตอบแทนด้วยการเปลี่ยนจากศัตรูร้ายมาเป็นมิตรที่ดีให้แก่ข้าพเจ้า และเจ้าของร่างที่ท่านอาศัยอยู่หรืออยู่รอบๆข้าง รวมทั้งช่วยคุ้มครองข้าพเจ้าและพวกเขาให้ปลอดภัย คลาดแคล้วจากภัยทั้งปวง ให้มีสุขภาพที่แข็งแรง หายจากโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ให้มีดวงตามองเห็นธรรม เป็นคนดีมีศีลมีธรรม ให้อธิษฐานให้ทุกท่านที่อยู่ในนี้ 127 ท่าน ได้อธิษฐานตามความต้องการได้เลยนะเจ้าค่ะ หากสิ่งลี้ลับใดกลุ่มใดไม่ทำงานหรือไม่พยายามทำงาน พวกท่านก็จะไม่สามารถรับบุญจากข้าพเจ้าได้ ประตูบุญของข้าพเจ้าจะถูกปิดอย่างอัตโนมัติ หากสิ่งลี้ลับกลุ่มใดทำงานหรือพยายามทำงาน ท่านก็จะได้รับบุญของข้าพเจ้าอย่างต่อเนื่อง และเป็นอัตโนมัติ ขอให้แบ่งสายการเข้ารับกระแสบุญอย่างเป็นระเบียบ แถวใครแถวมันไม่แย่งกัน ไม่เอาเปรียบกัน ช่วยกันทำงาน ไม่เกี่ยงกันทำงาน ไม่แย่งกันทำงาน ในยามใดที่กลุ่มหนึ่งทำงานอยู่แล้ว ก็ขอให้ช่วยบอกต่ออีกกลุ่มหนึ่งให้รอก่อนสักครู่ หากทำได้ตามนี้ พวกท่านก็จะได้รับบุญที่เกิดขึ้นอย่างอัตโนมัติและต่อเนื่องตลอดทั้งวัน ขอเทวดาหรือพรหมผู้มีบุญญาธิการในตัวข้าหนึ่งพระองค์ จงได้รับหน้าที่ในการเป็นผู้คอยควบคุมดูแลการเข้ารับบุญของกลุ่มสิ่งลี้ลับต่างๆ พร้อมบอกกฎในการทำงานที่ได้รับมอบหมายให้แต่ละกลุ่มได้รับทราบโดยทั่วถึงกันเทอญ ยินดีกับทุกท่านนะคะ สาธุนะคะสำหรับวันนี้เราก็ได้ปฏิบัติด้วยกันนะคะ จนถึงวินาทีสุดท้ายของวันนี้ในค่ำคืนนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาต <coughs> พลิกกล้องกลับมานิดนึงเดี๋ยวเรามาคุยกันนิดนึงสภาวะวันนี้ของแต่ละคนนะคะ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกคนนะคะ สาธุสาธุค่ะ วันนี้ก็คือตลอดตั้งแต่ 3 ทุ่มจนถึง 22:12 น. 4 ทุ่มนะคะสำหรับคนที่เข้ามาก่อนหรือเพิ่งมานะคะ ก็กดติดตามช่องพิณภาพยากรณ์ไว้นะคะ ซึ่งเราจะทำชาเลนจ์นะคะ ในการที่จะสวดมนต์อย่างเงี้ยไปถึง 108 วันเราจะอยู่ด้วยกัน วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 แล้วนะคะสำหรับคนที่มาวันนี้ถือว่าเรามาสร้างบุญกุศลด้วยกันง่ายๆ ในช่วงเวลาค่ำคืนในแต่ละวันนะคะ ใครนะคะไม่ถนัดนั่งภาวนาหรืออยากนอนภาวนาเอาที่เราต้องการได้เลยนะคะ ช่วงที่สวดมนต์ถ้าใครสวดได้ก็สวด แต่ถ้าใครสวดไม่ได้ก็คือเราก็น้อมจิตรับ เอาก็ได้นะคะสำหรับคืนนี้ดึกแล้วนะคะคนอาจจะต้องเดินทางไปทำงานนะคะ ก็ฝากติดตามกันเอาไว้ หลังจากนั้นคะพอหลังจาก108วันในช่วงระหว่างนี้ถ้ามีเวลานะคะ ช่วงกลางวันหรือช่วงที่แบบไม่ได้ปฏิบัติช่วงคืน เดี๋ยวจะมาเปิดชะตาให้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดไพ่อ่านดวงให้นะคะ แล้วก็มีเรื่องเล่าอะไรต่างๆ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี ฝัน มัน ฝันให้มีความสุขนะคะ อย่าไปฝันร้ายให้ฝันแบบฝันมีความสุข แล้วก็ตื่นมาก็สดชื่นพร้อมรับวันใหม่ พรุ่งนี้เช้าเราก็ตื่นมาสูดอากาศเย็นๆ อากาศดีๆในยามเช้า คืนนี้ก็ฝึกหายใจกันนะคะ หายใจเข้าผ่อนคลายกั้นลมหายใจ ถ้าเครียดมากกั้นไว้ก่อนแล้วค่อยปล่อยออกไป ลึกๆปล่อยออกไปอย่างนี้นะคะ วิธีการที่เราจะอยู่กับจิตใจของเราแล้วก็ผ่อนคลายให้ได้มากที่สุดเอาแค่นี้ละค่ะ คืนนี้คือดูแค่ ปล่อยอย่างเงี้ย เบาสบายนะคะ ก็สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะ